สวัสดีครับ ก็ผมชื่อนาย Phanupong Kaewkumdee นะครับ รหัสนักศึกษา 673230013 หมู่เรียน 28.5 ครับ ครับสำหรับวันนี้โจทย์ก็จะเป็น Basic Calculator นะครับ มาดูขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกคือการวางดีไซน์นะครับ วางดีไซน์ต่างๆ แล้วก็จะมีทั้งวางตัว button ลงไปเพื่อวางเป็นปุ่มให้เรากดนะครับ แล้วก็วาง General ก็คือการวางปุ่มเข้าไปเพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ต่างๆ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีทั้งปุ่มทั้ง label ทั้งวาง text box ต่างๆ เพื่อให้เรากดใช้งานในแอปนะครับ วิธีการเปลี่ยน background ก็จะอยู่ในสกรีนหนึ่งครับ ก็จะตรงนี้คือการเปลี่ยน background นะครับ ส่วนสีต่างๆ เราก็สามารถกดที่ปุ่มได้ แล้วก็มาเลือกที่สีตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้จะไม่ลง detail เยอะเพราะว่าทำตามขั้นตอนก็จะน่าจะรู้นะครับว่าทำยังไงบ้างในการเปลี่ยนสีในการเปลี่ยนต่างๆ ต่อไปเรามาดูบล็อกนะครับ อย่างแรกที่เราต้องวางก็คือบล็อกสาธารณะบล็อกสาธารณะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการพูดสาธารณะใน TTS นะครับ คือปุ่มตรงอ่านนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นปุ่มบวกก็คือ addition button นะครับ ก็จะมีปุ่มบวก ปุ่มลบ ปุ่มคูณ ปุ่มหารนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเคลียร์ ปุ่มอ่าน แล้วก็ปุ่มออกนะครับ อย่างแรกก็คือปุ่มบวก แล้วก็จะวางเป็น when do เพื่อaddition button นะครับ เพื่อวาง if then แล้วก็วาง not ตรงนี้ใส่เป็น or นะครับถ้าว่างก็ใส่เป็น number one ถ้าว่างก็ใส่เป็น number two ตรงนี้คือผลลัพธ์นะครับ result ก็คือถ้า1บวก2ได้เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะบวกเป็นค่าในบวกออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซตต่างๆถ้า 1 บวกด้วย 2 เท่ากับค่าที่ออกมาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกค่าต่างๆ แล้วก็จะเรียกในการพูดให้มันพูดออกมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นค่าลบ ค่าลบก็จะเหมือนกับค่าบวกเลยครับ แค่เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้ก็จะเป็นบวก อันนี้ก็จะเป็นคูณ ก็จะเป็นหาร ในส่วน 4 ตัวนี้จะทำเหมือนกันเลยครับ แค่เปลี่ยนบล็อกตรงนี้เฉยๆนะว่าเป็นเครื่องหมายอะไร ต่อไปก็จะเป็นปุ่มเคลียร์ ในการเคลียร์ก็คือการที่เราเคลียร์เลขออกหมดเลยนะก็คือเลขหนึ่งเอ้ย เลขใน number one number two แล้วก็ใน result ก็คือเคลียร์ทุกปุ่มเลยครับ ให้ออกให้หมดเลยก็จะว่างครับปุ่มอ่านก็คือเป็นการอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปปุ่มออกก็คือเมื่อเราคลิกแอปพลิเคชันก็จะออกเลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับในการทำบล็อก ต่อมาเรามาดู ในแอปกันบ้างนะครับ ในแอปก็คือถ้าสมมติว่าผมวางเลขอ่ะอย่างสมมติว่าเลข2แล้วกัน2บวกบวก4อ่ะ1บวก2 1บวก2ก็จะได้เป็น
2 add 4 equal to 6.
6 มันก็จะอ่านค่าออกมานะครับ ว่าเป็น6ต่อไปลบ
2 minus 4 is 2.
โอเค ก็จะประมาณนี้
2 multiply 4 is 8.
ประมาณนี้ครับ
2 divide 4 is 0.5.
โอเค มันก็จะอ่าน ถ้าเราสั่งอ่านอีกรอบ
2 divide 4 is 0.5.
มันก็จะอ่านอีกรอบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็นการ clear all ตามคำสั่งในบล็อกก็คือการเคลียร์ออกหมดเลยนะครับ แล้วก็กดออก แต่ในแอปนี้จะออกไม่ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ